สวัสดีครับ Toyota Vios กับอาการตอนเช้าๆสตาร์ทติดยาก สตาร์ทแล้ว เครื่องจะลากประมาณ หกเจ็ด วิ ถึงจะติด บางครั้งก็อาจจะเยอะเกินกว่านั้นครับอลองเปลี่ยนปั๊มติ๊กดูแล้วก็ บางครั้งอาการก็ยังไม่ดีขึ้นเนี่ยครับ จะให้ดู ตัวนี้เป็นชุดกรอง regulate ครับตัวนี้ ตัวนี้อุดตัน ก็จะทำให้สตาร์ทติดยากแต่ถ้าติดแล้วติดเลยครับ ติดแล้วติดเลย นี่ครับอันนี้ของใหม่ครับของของใหม่ เอ่อถ้าเป็นแท้ก็ ต้องมี แปดพัน อัพครับแต่ อันนี้งานด่วน ลูกค้างบน้อย ก็เอา แค่เกรดต้องลองพอใช้ได้ครับ ก็ ฝาก เพื่อนๆนะครับตรวจเช็ค นะฮะเนี่ยครับอาการ ติดยาก สตาร์ท ลากยาว บางครั้งติดเสร็จปุ๊บมีอาการสั่นๆนิดๆและค่อยนิ่งขึ้นนิ่งขึ้นแล้วก็ปกติ นี่ครับ ปัญหาตัวนี้เลย ถ้าผ่าออกมาคล้ายๆจะเป็นผ้าเป็นขุยๆตัวนี้ โอเคครับ ก็ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม อู่ช่างชัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับผม